คำเตือน
คลิปวิดีโอ
ตัวนี้จัดทำขึ้น
เพื่อความบันเทิง
อาจมีถ้อยคำหยาบ
คายไม่แนะนำให้
ทำตามโปรด
ใช้ท่าจักรยาน
ในการ
รับชม
ครับสวัสดียินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านและ เอฟ ซี ทุกคนสู่ channel สายบ้านส่งเหี่ยกันด้วยนะครับ อ่ะกลับมาอยู่กับแอดเหมือนเดิมครับแล้วก็เช่นเคยครับคลิปนี้เราอยู่เกมโรม่าxo นะ เออ คลิปนี้แอดมากับทุนสามร้อยครับกับสูตรทางบ้านนะฮะ เป็นสูตรนี้เลยนะครับ อ๋อ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบเนาะห้ารอบแล้วก็ สี่จุดห้า เทอร์โบ อ่าห้ารอบครับ แล้วก็แตกหนัก สิบเปอร์เซ็นต์ แอดไม่แน่ใจอ่ะ น่าจะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ แตกหนักวน สี่จุดห้า เทอร์โบ ห้ารอบเนาะ เออน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ มาก่อนจะไปรับชมรับฟังยังไงก็ ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะครับเออประกาศผลไปนิดนึงนะครับนะ ก็สำหรับ เอฟ ซี พันแท้แล้วกันนะ ก็รายชื่อตามนี้เลยจ้ะ อ่ะ มา มาว่าเรื่องของเราต่อครับก่อนจะไปรับชมรับฟังยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดในคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะเออรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นแล้วกันนะจ๊ะ มา ไปว่าเรื่องของเราครับ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบห้ารอบไปจ้า อ่าฮะ เอ้ย ก็ ถ้าแอดนับก็ จะว่ากันเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับนะแอดมีปัญหาเรื่องความจำว่ะตั้งแต่ ติดโควิดนะครับนะ เออมันรู้สึกว่ามันจะกุ้งๆมันจะแบบ เออ เหมือนอัลไซเมอร์อะ ประมาณนั้นอะ <laughs> อ่ะเป็นปิดเทอร์โบ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันเนาะ อ่ะแอดขึ้นสามสิบเลยแล้วกันนะครับมาไป สามไปจ้ะ อุ้ยเกือบเต็มเครื่องนะครับนะ เออ ก็ไม่รู้ว่า คือจริงๆอ่ะแอดได้สูตรนี้จาก เอฟ ซี มาหลายวันแล้วนะครับนะแต่แอดไม่มีเวลาทำอ่ะ อืม ก็เลยเพิ่งจะหยิบมาทำนะครับ ไม่รู้ว่าจะยังอยู่หรือเปล่านะ เออ เอฟ ซี บอกว่า ลองสูตรนี้แตกแน่ๆนะครับนะอ่ะมาดูครับว่าจะแตกไหมนะแจกกันหนึ่งสามโอ้ย ไม่แตกไม่ว่ากันนะครับนะ เอฟ ซี นะเออเพราะว่า อย่างที่บอกครับแอดไม่มีเวลาจริงๆเนาะเออเพราะว่าเมื่อ เมื่อ วานก่อนก็แอดก็ไปต่างจังหวัดมานะครับนะ ก็ส่วนใหญ่เวลาส่วนใหญ่อยู่กับการขับรถนะครับนะ มันก็เลย มีเวลาก็ต้องรีบทำเนาะ แอดก็เลยไม่มีเวลามาแบบ นั่ง โอ้ย โลโลช่องแรก โลเต็มเครื่องไปเซ มาแล้วจ้าแตกใหญ่มาแล้วจ้าเจอกันช่องแรก ไม่มาด้วยโอ้โหถ้ามึงลงนี่เต็มเครื่องต่อเนื่องเลยนะเนี่ย โอ้ย อ่ะ ไปครับ สี่จุดห้า ไปจ้า เทอร์โบห้ารอบ มา มุบมับโอ้ยเกือบเต็มเครื่องโลหนึ่งสาม ไม่มา เอ้ย อ่ะ ไปจ้าไม้สามเนาะ เออ ก็อย่างที่บอกนะครับนะ ถ้าแอด มัน จะบอกไงวะอุ้ยเต็มเครื่องครับ โอ้ยสวยงามดาบ ไม่มา อ่ะ โอ้ย สี่จุดห้า ก็เอาเรื่องนะเนี่ย สี่จุดห้า ก็เอาเรื่องนะเนี่ยแจกันไม่มาวะอ่ะไปครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องเป็นสามสิบแหละครับนะไปจ้า อือหือ อือหืออือหืออือหือ แม่ลายมันน่าโดนมากเลย ลายมันน่าโดนมากเลย ดูดิ อุ้ยแจกันมาหนึ่งสอง เดี๋ยวโอ้ยมาแต่หนึ่งสองไม่มา ไปครับ อุ้ยเกือบเต็มอีกมาแจกันมาสองสามเต็มเครื่องไหม โอ้ย ไม่ทำไมไม่ลงมาเลยวะ ไม่งั้นคือ วาย ก็มาตรงนี้ก็ได้อะ เนาะ บ่นไปเรื่อย <laughs> เออ อุ้ยสวยดิดอกนี้ เออมา องุ่นมาลูกช่องแรกโอ้โหไม่มาด้วย แม่ ไปกันต่อจ้า อุ๊ยโอ้โหซ้ำดิ บาขออีกที โอ้โห เบาไปลูก โล่มาลูกช่องแรก โอ้โหสวยๆมาได้แจกันเต็มเครื่องนะครับเอาเรื่องนะเออมา free spin ต้องเข้าแล้วครับ ดาบมาลูกช่องสาม สวยๆโอ้ยมึงวาย เปลี่ยนจากวายตัวนี้ถามเป็นคำว่าวายทำไมได้ไหม อะไรของมึงวะเนี่ยอ่ะ มันตึงๆแอดกลับไปตั้งใหม่ดีกว่านะ ไปครับกลับไปวนใหม่แล้วกัน สี่จุดห้า เทอร์โบห้ารอบเนาะเออ ไป สองครับ สามไปจ้าเออเฮ้อเออเฮ้อ ได้ต่อนะครับนะ ดาบ free spin ต้องเข้าแล้วล่ะ อือหือเนี่ยยังไม่ยอมจ่าย free spin ด้วยนะ โอ้โห เป็นไง รู้เรื่องเต็มเครื่องไปดิไม้สี่โอ้ย ไป แหม่ มันมาแต่ดอกใหญ่ๆเนี่ย ตอนลดเบ็ดเนี่ย มันมาแต่ดอกใหญ่ๆเนี่ยอ่าฮะ มา ปิดโบสี่ห้าครับรอบนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ ไปจ้า ปาบปาบปาบ สามช่องเบาไป เบาไปโลมา เบาไปเพื่อน ขอหนักๆสักมับได้ไหมโอ้โหโบนัส ปะโถแจกันมา แจกันอ้าวเต็มเครื่องไปดิมุมมับมุมมับสวยครับ เออ free spin โง่ๆไปลูก สักหนึ่งฟรีสักหนึ่งซิงเกิลไม่ยอมจ่ายด้วย จากกักอะไรนักนะโอ้โห บ้าบออ่ะ แตกหนักวนจ้า สี่จุดห้า เทอร์โบไปครับ เออฮือเออฮือแก้วนี่แก้วอุ้ยใช้ได้นะแอดแอดถือว่าใช้ได้นะครับนะ ปา ไม้ที่เท่าไหร่วะ เนี่ย มันเป็นปัญหาจริงๆนะสำหรับแอด น่าจะสี่อะนะสี่ป่ะ เฮ้ยแอดไม่ได้แกล้งทำนะเนี่ย จริงๆนะเนี่ย ลืมจริงๆนะครับ คือบางทีมันด้วยแบบ ด้วยเราพูดด้วยมั้ง อ่ะขยับครับหกสิบ มา สิงโตมาเลยโอ้โห มีต่อไหมแจกันไปลูกหนึ่งสองไหม โอ้ย แจกันมาหนึ่งสอง free spin ไหมเป็นหกสิบนะมา อืม มาแต่สองหนึ่งไม่มามึงอ่ะ โลมา ไปต่อครับ ซ้ำไปลูก อือหือเกือบเต็ม วะวะมา โอ้ยเบาไปแล้ว เบาไปแล้ว ซ้ำครับ อือหือขออีกที มาไหม อีกทีนึง โอ้โห นี่ ทำไมไม่ ทำไมไม่ไหลเต็มเอา แก้วครับแก้วมา โอ้โห แหมมันน่ามันน่ามันน่า อ่ะวนจ้ากลับไปตั้งใหม่จ้า ไปครับ อ่าฮะหนึ่งนะ เฮ้ยกูเปิดโบนะเนี่ย เอา โบนัสลง สี่จุดห้า อืม กด bet หนักอยู่ตั้งนาน โอ้โห กด สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ตั้งนาน มึงมาลง สี่จุดห้า แก้วอะไรอย่างเงี้ย มา ขอฟันหน่อยมา โอ้โห มาทุกคลิป โบนัส อยู่ที่ว่าจะได้ฟันหรือไม่ได้ฟัน โอ้โห ดอกแรกก็โล่เลย โอ้ยนะ <laughs> แก้วเลยมึง สายไป โล่ต่อเนื่อง ไม่ได้ฟันด้วยแล้วมั้งเนี่ย อือฮึ สุดท้ายไปขอกลางแล้วกัน โอ้โห นี่ถ้าไปขวาก็ได้ดาบคู่แล้ว โอ้ยนะ อ่ะ ไม่เป็นไรครับ ถือว่า มันก็น่าเสียดายนะจริงๆอ่ะ คือแบบ มาลงเอาแบบ เนาะ อ่ะ ไปต่อครับ สี่จ้ะ ห้า เออเฮ้อ คือจะมาลงตอนแบบเบ็ด ตอนแบบเบ็ดสูงๆก็ไม่ลงอ่ะ อ่ะ รอบนี้แอดขึ้นเจ็ดห้าเลยนะครับ ไปจ้ะ บับบับบับ มีอะไรไหม โอ้โห ถ้าเมื่อกี้เต็มเครื่องแอดเลิกเลยนะ ไปครับ มาดิ โอ้โห โล่มาลูก โอ้ย มาจริงนะครับนะ ไปกันต่อครับ ปึ๊บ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  โอ้โห นี่ไง จะเต็มก็ไม่เต็ม โอ้โห ถ้าเต็มก็ได้เลิกแล้ว ดาบไม่มาด้วย สาม โบนัสเบ็ดเจ็ดห้า แจ๋ว โอ้ย แตกจริงๆจากสูตรนี้ใช้ได้ครับนะ เออ จบโบนัสแอดเลิกนะครับนะ พอแล้วครับ มา ก็ แอดเปิดซ้ายแล้วกันนะ อ่ะ จึ๊ก นี่เบรกวิน <laughs> เอ้ย ไม่ส่วนด้วย อ่า มา สากลางไป โอ้โห เนี่ย ถ้าตามสเต็ปไปนะ เดี๋ยวฟันต่อแล้ว ปะโถ อ่ะ ขวาไปจ้า ดาบครับ หลบ ปะโถ อ่ะ มาต่อครับ ย้อนสอน โอ้โห โดนโล่เลย อ่าฮะ ให้ฟันทีเดียวเหรอ แค่ฟันทีเดียวจริงเหรอโรมา โอ้โห โล่สามดอก รู้เรื่อง อ่ะ พอครับนะ เออ ทุนสามร้อย ก็มาขนาดนี้นะครับนะ ก็สวยๆแหละครับ โอ้โห รู้เรื่อง ไม่ปัดแล้วครับ พอแล้วครับนะ อืมยังไงเดีย แต่แอด แอดแบ่งให้แล้วกันนะครับนะเออไหนๆก็สูตรแตกนะครับ อ่ะ โอเคก็เป็นสูตรของคนนี้นะครับตามนี้นะจ๊ะ มา สำหรับคลิปนี้อ่า แตกครับแตกกระจุยกระจายอ่ะ ทุนสามร้อยอ่ะนะ เออแต่แอดไม่ต่อแล้วกันขอจบแค่นี้แล้วกันเนาะ ก็สำหรับ คลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับไม่แนะนำให้ทำตามนะเออรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นแล้วกันนะจ๊ะ ไปจ้า สำหรับคลิปนี้เออแล้วก็ สำหรับคลิปนี้แอดต้องขอตัวไปก่อนแล้วครับนะเออ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ see you bye.